ดอกเตอร์ปริวัติ วรรณกลาง อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เปิดเผยว่า เตรียมตั้งศูนย์ฝึกกีฬาบนพื้นที่สูง เพื่อพัฒนาสมรรถภาพ ความอดทน แข็งแรง ของนักกีฬานำไปสู่ความเป็นเลิศ พร้อมจะลงดูสนามที่กว่า ห้าร้อยห้าสิบ ไร่ ที่อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมนี้
คือศูนย์ฝึกกีฬาบนพื้นที่สูง นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมได้มอบหมายให้ทางวิทยาเขต เชียงใหม่นะซึ่งท่านรองอธิการบดีคือท่านรองจารุวัฒน์สัจจารุวัฒน์เนี่ยนะครับว่า ลองไปหาพื้นที่ที่ว่าทางเหนือเนี่ย มีพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าระดับทะเลมากพอสมควรได้ไหม นะครับปรากฏว่าท่านรองจารุวัฒน์เนี่ยนะครับได้มีการประสานกับกรมธนารักษ์หรือธนารักษ์พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็ได้พื้นที่เนี่ยบนดอยหล่อ นะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนั้นเนี่ยนะครับพื้นที่ตกมาประมาณเจ็ดร้อยกว่าไร่แต่ตอนนี้นะครับทางกรมธนารักษ์เนี่ยได้มีการยกพื้นที่ให้เราเนี่ยทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบห้าไร่นะครับและมีการออกโฉนดให้กับทางมหาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในในพื้นที่ดอยหล่อเนี่ยนะครับเราคาดหวังจริงนะครับว่าจะเป็นพื้นที่แห่งหนึ่งที่เราจะเอานักกีฬาขึ้นไปฝึกซ้อม นะฝึกซ้อมหลายๆชีพกีฬานะครับเช่นฟุตบอลกรีฑาจักรยานนะฮะต่างๆเหล่านี้นะครับหรือแม้กระทั่งกีฬาต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง มวยนะฮะยูยิตสูเทควันโดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราจะมีการเอาไปพัฒนาหรือไปฝึกซ้อมบนดอยหล่อ ในที่เราคิดว่าจะจัดตั้งขึ้นแล้วตอนนี้นะครับซึ่งเราตอนนี้เรามีการวางแผนหลายๆอย่างเช่นนะครับเราวางเรามีวางทำ contour แล้วก็วางแผนว่าจะเปิดอาจจะมีการก่อสร้างนะฮะ โรงฝึกกีฬาต่างๆนะครับบางคนก็ถามเอ๊ะเพื่อไปฝึกนะแล้วมีประโยชน์อย่างไรบ้างกลับเรียนอย่างนี้บนบนที่สูงนี่นะครับ ออกซิเจนจะน้อย นะครับความกดอากาศก็จะต่ำ นะออกซิเจนน้อยความกดอากาศต่ำเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อ นักกีฬาเนี่ยไปฝึกข้างบนบนที่สูงที่เรา ใช้ที่ดอยหล่อเนี่ย ก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนระบบการหายใจใหม่ นะครับจากการที่ฝึกปกติเนี่ยนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนระบบหายใจว่าเออขึ้นไปออกซิเจนน้อยเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับความกดอากาศต่ำเป็นอย่างไรบ้าง มันก็จะทำให้เกิดความแข็งแรงของระบบหายใจ นะครับเมื่อเมื่อการปรับเปลี่ยนระบบหายใจหรือความแข็งแรงของระบบหายใจเนี่ยมีมากขึ้น เวลาไปแข่งขันนะไปแข่งขันว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะเหนื่อยน้อย นะเหนื่อยเหนื่อยน้อยกว่านักกีฬาคนอื่นที่มีการแค่ฝึกบนพื้นที่ปกติ นี่หลักการง่ายๆนะครับ ที่ว่าอยากจะกราบเรียนทุกท่านว่า เมื่อเมื่อเราได้บนที่สูงแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังว่านักกีฬาทั้ง สิบเจ็ด วิทยาเขต หรือโรงเรียนกีฬา สิบสาม โรงรวมทั้งนักกีฬาสังกัดที่อื่น หรือสมาคมกีฬาอื่นเนี่ยสามารถไปขอใช้ตรงนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับตัว output outcome คือนักกีฬาเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพนะในการฝึกกีฬานะครับ และไปแข่งขันเนี่ยมีความทนทานกว่าผู้อื่นอย่างนี้ครับ